สวัสดีครับ เพิ่งไปดู Predator badland แดนเถื่อน ปกติเราดูหนัง Predator เนี่ย เราจะเห็นมันมาล่า นะแล้วก็ทำลับลับล่อล่อ ภาคนี้ผมว่ามัน ฉีกแนวเลย และมันจะเป็นแนวที่เข้าถึงผู้คนมากที่สุด แมสขึ้น นะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ และน่าจะทำเงิน ในประเทศไทยด้วย เพราะปกติหนังเรื่องนี้ทำเงินในไทยไม่ถึงสามสิบล้านนะผมว่า ภาคนี้น่าจะถึง น่าจะเกินด้วย เพราะว่า มันดูเป็นหนังตลาดมากขึ้น แต่ก่อนมันเป็นแค่หนังแบบ ไล่เชือดไหม ยกเว้นภาคแรกที่อาโนแสดงนะที่เป็นหนังทหารใช่ไหม ภาคอื่นๆเนี่ยดูมันเข้าไม่ถึงยังไงไม่รู้ นะ สำหรับเวลาเราดูนะแต่สำหรับผมนี่ชอบนะ ชอบเกือบทุกภาคแหละ ยกเว้นภาคสองผมไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะภาคอื่นๆนี่ ดูมันดี แต่มันก็รู้สึกว่ามันย่ำอยู่กับที่ ก็แค่ไปให้ Predator ล่า แค่นั้นเอง อยู่ในชุมชนเล็กๆเนื้อเรื่องมันไม่แปลกไป นะมีภาค ที่ ที่มันไปอีกดาวอ่ะตัวนั้นอ่ะเออ ดูดูดูมี ดูมีอะไรแตกต่างหน่อยแต่ก็เป็นแค่การล่าเหมือนเดิม แต่ตัวนี้ไม่ใช่ นะมาภาคนี้ไม่ใช่แบบนั้น มาภาคนี้มันเป็นรู้สึกแบบ เขาเรียกว่า ก้าวข้ามวัยหรือเปล่า Coming and Age ที่เขาเรียกนะ เหมือนกับตัว คนที่ ตัวเล็กๆแคระแกน ถ้าเปรียบหนังไทยก็หนังที่มัน โดนคนบูลลี่เยอะๆต้องพิสูจน์ตัวเอง นะหนังเรื่องนี้นะมันจะเป็นลักษณะนั้นตัวตัว Predator เอง จาก ผู้ล่าที่ต้องไปล่าคนอื่น ทีนี้ต้องมาอยู่ใน อยู่ในดาวที่ เต็มไปด้วยอันตราย และ อาจจะถูกล่าได้ทุกเมื่อ แต่สัญชาตญาณของเขาก็ยังต้องการจะไปล่าอยู่ นะ หนังเรื่องนี้ยังเป็นอย่างนั้น หนังนี้เซตมาที่ดาวเขาเรียกว่าอะไร เกนนาชื่อดาวนะครับ ดาวนี้นี่เต็มไปด้วย อันตราย เต็มไปด้วยการล่า ตั้งแต่เช้ามืด จนถึงตะวันตก มีการล่าเกิดขึ้นตลอด นะเล็กๆน้อยๆแม้แต่ต้นไม้ ยังล่าได้อย่างแบบ ดุเดือดอะ เถาวัลย์นี่ ผู้ล่าในหนังเรื่องนี้มีเถาวัลย์ นะนี่เถาวัลย์ที่เป็นมาเป็นแบบเป็นฝูงเลย ล่าเขมือบ กินทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต เหล็กก็กิน นะ อีกตัวก็คือ ทุ่งทุ่งหญ้าที่เป็นสารพิษอ่ะ คนเข้าไปใกล้นี่ระเบิด พุ่งพิษใส่ ทำให้เราหมดสติได้ กะไม่ให้ใครผ่านเลย โอ้โหผมว่า แม้แต่ทุ่งหญ้ายังอันตราย ทุ่งหญ้าพิษแล้วไปพุ่งทุ่งหญ้า มีดดาบอีก ทุ่งหญ้าใบมีด เดินเข้าไปเนี่ยบาดแข้งบาดขา นอกจากนี้ แม้แต่ตัว เหมือนปลาไหลอะ ยังพ่นน้ำกรด กัดกร่อนคนได้แบบทะลุทะลวง ยังกับเอเลี่ยนบอกตรงคิดถึง น้ำกรดแล้วคิดถึงตัวนี้เลยคิดถึงเอเลี่ยนเลย นะ โอ้สัตว์แต่ละตัวนี่แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกอากาศโอ้มันก็ไม่อยากคล้ายเท่าไหร่หรอกแต่ว่า โอ้โหมันอยู่บนต้นไม้อะ ก้าวที จากต้นหนึ่งไปต้นหนึ่ง ตัวเหมือนปลาหมึกแต่กินคนนี่ปากอ้ากว้าง มันดีไซน์สัตว์ประหลาดได้เยี่ยมมากเลย นะ แล้วก็หนอนระเบิด โอ้โหหนอนตัวเล็กๆถ้ารู้สึกว่าถูกคุกคาม มันก็จะพองตัวแล้วก็ระเบิดตูม มันจะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของใคร เออ มันจะระเบิดตัวเอง แล้วก็ระเบิดแล้วมันก็มีสารพิษในตัวของมันด้วย นะ แล้วก็ตัวอะไรอะที่เป็น อันนี้ที่ ที่ไอตัว เดรกนะครับชื่อพระเอกของเรา เยาจา เผ่าเยาจาที่เป็นพระเอกนักล่า Predator ของเรา จะเอามาเป็นอาหาร ไอตัวนี้ ก็เป็นเหมือนกับแรดผมว่านะ แต่ดูเหมือนจะเป็นเหยื่อ ตัวใหญ่ๆแต่ไม่ไม่ล่าใครเหมือนจะเป็นเหยื่อ อืม นะแล้วก็ต้องมีคาริส ซึ่งเป็นแบบน่าจะเป็น ผู้ล่าในห่วงโซ่อาหารที่อยู่สูงสุด ของดาวดวงนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่า ตัวยาวจานี่ เด็กนี่ จะไปล่าคาริสนี่แหละ นะ และคาริดเนี่ย มันถือว่าเป็นตัวอันตรายที่สุดในดาว ตามข้อมูลของเยาจาเลยนะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย เยาจา ส่งไปหลายตัวแล้ว ไม่มีใครรอดกลับมา เพราะฉะนั้นเดรกจึงเลือกตัวนี้ เพื่อที่จะให้ได้รับการยอมรับจากพ่อ นะ เพราะพ่อนี่คือ โอ้โหครอบครัวนี้ครอบครัวของเยาจาเนี่ย ต้องการคนเข้มแข็งแข็งแกร่งเท่านั้น เห็นเด็กตัวเล็กๆก็คิดว่าเฮ้ย ไม่มีประโยชน์ต่อชนเผ่าเป็นตัวแปลก ตัวอ่อนแอ ต้องฆ่าทิ้งกำจัด อยู่ไปก็เสียศักดิ์ศรีพูดง่าย แต่พี่ชายเนี่ยเคยถูกเด็กช่วยเอาไว้ ก็เลยซ้อมฝึก ฝึกเด็กให้เป็นนักล่า พยายามให้เก่งขึ้นมา แต่ว่าพ่อไม่ให้โอกาส จะให้ฆ่าเด็กเลยพี่ชายก็เลยปกป้องและพี่ชายก็ตายเพราะพ่อฝีมือพ่อจึงแรงเป็นแรงบันดาลใจให้เล็กเด็ก นะ แล้วจาตัวเล็กแคะเรนเนี่ย ไปที่ดาวดวงนี้กำจัดคาริดเพื่อที่จะให้พ่อดูให้พ่อยอมรับ ให้ได้ นะครับ และคาริดนี่ฆ่าไม่ตายเพราะอะไร ตัดหางมันก็งอกขึ้นมาใหม่ ตัดหัวมันก็ดึงหัวตัวนั้นมาต่อใหม่ แล้วอย่างนี้มันจะฆ่ามันได้ยังไง แต่ในหนังมันมีวิธีฆ่าอยู่ อืม เพราะฉะนั้น มันจะมีวิธี และ เรื่องนี้ ตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ มีอา มีอากับเทสลา มีอาเนี่ยก็คือตัวละคร ตัวขาด เป็นหุ่น Android ตัวขาด ที่ในตัวอย่างที่ แบกใส่หลัง เยาจาหรือเด็กอยู่ ไอตัวนี้ พูดไปก็ โอ้พูดไปต่อยหอย จะว่าน่ารำคาญไหม ก็น่ารักดี มันก็พูดทำให้เรารู้ข้อมูลอะ แต่เยาจามันพูดไม่เก่งไง ผมว่าเป็นคู่ที่ เข้ากันดี นะดูแล้วเพลินละ ไอ้ตัวนี้ นะ ข้อดีของหนังเรื่องนี้ ก็คือฉาก แอคชั่น แล้วก็ พวก บรรยากาศของดาว มันเซตดาวเข้ามา ดูวิวทิวทัศน์มันสวยดีในตอนกลางวันนะนะ นะตอนเย็นตอนอะไรมันก็ ก็แปลกไปอีก ตอนกลางคืนก็ ก็มันไม่ค่อยมีไอ้นี่นะ ไม่ค่อยมีต้นไม้เนี่ยเวลาเขานอนตอนกลางคืนเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ยังไม่ดีเท่าไหร่ผมว่าถ้าถ้าเป็นตอนกลางคืนนะ แต่ตอนกลางวันนี่ภาพสวยผมคิดถึงเรื่อง The Lord of the Ring เลย ภาพบรรยากาศนะแต่ว่ามันให้มามาให้น้อยสักหน่อย พูดถึง part อ่า Android บ้างนะครับ Android เนี่ยเขาเซตมาทีแรกนี่ เปิดตัวมานี่ Android ที่เป็นไม่ใช่ Tesla กับ บี อาร์ นะ มันเซตมาซะโอ้โห เก่งโคตร ยิงไอตัวที่ เด็กสู้ไม่ไหวเนี่ย ลาดเป็นหน้ากอง เราเห็นแล้วโห part มนุษย์ เวแลนยูเทนินี่ มันโคตรเจ๋งเลย เอาหุ่นยนต์อย่างเดียวนะมาเอาเห็น Android อย่างเดียว มาที่ดาวตรงนี้ ตั้งเหมือนอาณานิคมเลย คิดถึงอวตารเนี่ยอย่างนั้นล่ะ ตั้งเป็นเมืองเลย ยังแปลกอยู่ว่าเฮ้ย มีคำถามนะ แล้วไอ้นักล่าทั้งหลายทำไมไม่ไปจัดการวะ แล้วดาวนี้มันมีแต่นักล่าไม่ใช่เหรอมีแต่สัตว์ที่เป็นผู้ล่า แล้วไอ้คาลิดนี่ก็ไม่ไปจัดการ ทั้งๆที่ไอ้พวกนี้มุ่งมาจัดการมัน แต่เขาเซตว่าเฮ้ย คาลิดนี่ค่อนข้างที่จะ หวงพื้นที่ ล่าแล้วก็เอาของโน่นนี่นั่นมารวมกันที่ตัวเองล่ามารวมกันทั้งกระดูก เหยื่อต่างๆเหล็กโน่นนี่นั่นเนี่ยเอามารวมถ้าเขาล่าได้เขาจะดึงมารวมกัน กองไว้ที่หนึ่ง นะเพราะนั้นมันจะอยู่ห่างจาก ตรงที่ Android อยู่ เวลามันสู้กันเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็มักจะมาล่าแล้วก็ไม่สำเร็จ นะครับไม่สำเร็จ เรายังคิดอยู่เลยโอ้โหมัน สร้างขนาดเนี้ย เซตมาซะอลังการขนาดนี้แต่ตอนจบ ตอนพีคเนี่ย โดน โดนไอ้เด็ก จัดการซะแบบสบายเลยอะนะครับอยู่แบบไอ้เด็กบุกยังกะ เหมือนกับพวก เอ่อลิ้วล้อของเจ้าพ่ออะไรทั้งหลายในหนังฮ่องกงเอามา ยิงมาให้โดนยิงตายเฉยๆอย่างนั้นนะ นะนี่คือข้อเสียผมว่ามันมันง่อยเกิน เซตมาให้เก่งขนาดนั้นนะ Android นะ มันน่าจะมีแบบ หัวในการคำนวณอยู่ไหม ทำไมมัน หรือว่าเด็กมันเก่งเกิน มันมีพัฒนาการ นะมันก็เลยจัดการแบบสบายๆหรือเปล่าไม่รู้นะ เด็กเนี่ยตอนจบ มันมีการ เรียนรู้ที่จะเอา สิ่งรอบตัวเพราะอาวุธมันหมดแล้วอะเหลือแต่ดาบตัวเดียว มันรู้จักเอาสิ่งรอบตัวที่อยู่ในดาวเนี่ย มาเป็นอาวุธของมัน นะ ตั้งแต่ปลาไหล ไอตัวที่มันล่าได้ทั้งหลายที่โดนมันฆ่าน่ะ มันเอากระดูกบ้างฟันบ้างมาเป็นอาวุธของมัน หญ้าใบมีดนี่ก็มันก็เอามาเป็นแบบ อะไรเขาเรียกเหมือนโซ่ เหมือนโซ่ดาบโยนไปแล้วก็เชือด โอ้สุดยอด ไอ้ต้นไม้สารพิษเนี่ย หญ้าสารพิษนี่มันก็เอามาใช้ นะไอ้ปลาไหลน้ำกรดเนี่ยมันก็เอามาเป็นเพื่อน นะเพราะมันมีวิธีล่ออยู่เพราะมันชอบกินน้ำผึ้งมันชอบกินอะไรหวานๆ แค่เอาไปล่อไอ้นี่ก็มาด้วยแล้ว เออมันเรียนรู้แล้วก็เอาสิ่งรอบตัวมาเป็นอาวุธ กลายเป็นผู้ล่าที่เก่งโดดเด่นเลย ตอนจบไปจัดการพ่อเลยทีนี้ แล้วก็เปิดตัว เยาจาที่เป็น เราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ย มันมีเพศเมียด้วย เอ้า บางคนว่ามันก็ต้องมีดิไม่งั้นมันจะออกลูกยังไง คือมันในหนังตั้งแต่เราดูมาไม่ว่าจะภาคไหน Alien versus Predator ก็เหมือนกัน มันไม่เคยมี เพศเมียเลยบอกตรง เราเพิ่งรู้ แต่ว่าเปิดตัวมามันก็ยังไม่ให้เห็น มันแค่บอกว่าแม่ข้าเอง นั่น แม่ข้าเองแค่นั้นเอง เออแล้วก็ยังไม่เห็นตัวอีกนะ เออผมว่า น่าจะเหมือนกับมันจะทิ้งเชื้อให้เป็นภาคต่อ แต่ถ้าได้ก็ดี นะแต่หนัง Predator ไม่เคยต่อกันนะบอกตรงนะ ถึงมันจะทิ้งไว้เป็นภาคต่อแต่มันไม่เคยต่อกัน ทำมากี่ภาคไม่เคยต่อกัน แค่ให้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอยู่ในจักรวาลเดียวกันเช่นปืนเนี่ย ปืนมาจากยุคโน้นยุคนี้ แล้วมาอยู่ที่ Predator ได้ไง แล้วก็อะไรจาก Prey ก็ไปอยู่ใน Killer of Killer อาโนนด้วย ก็ไปอยู่ใน คอลเลกชันของ ไอ้ยาวจาหมดแหละ เรารู้ว่ามันต่อกันทั้งตัวเอเลี่ยนก็ยังอยู่จักรวาลเดียวกันเพราะอะไรครับดูจาก เวนยูทนิ เออบริษัทที่อยู่จากอยู่ใน เอเลี่ยนในหนังเอเลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในจักรวาลเดียวกัน ชัดๆเลย ผมว่ามันต้องมี มาเจอกัน เป็นโครงการอนาคตแน่ๆ เราได้เจอแน่ๆแต่ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น สิ่งหนึ่งที่ผมเสียดาย มันเซตให้มีดาวของเยาจาขนาดนั้นนะ เขาเรียกว่าอะไรอะเยาจาพราม แต่มัน ไม่เห็นเทคโนโลยีของมัน ยานมันก็ โอ้โหเทคโนโลยีมันใช้แร่อะไร มันผลิตตรงไหน เมืองเขาเป็นยังไงไม่ให้เห็น แต่กลับให้เห็นแค่ เอากระดูกเอาอะไรมาซ้อนกันให้เป็นบ้าน เหมือนไม่มันไม่สนใจเรื่อง บ้านช่องให้มันงามหรือเปล่า มันไม่สนใจ มันทำยานออกมายังไงอาวุธออกมาโอ้โหเทคโนโลยีแบบ สุดยอดทั้งนั้น แสดงว่ามันแค่แตะพื้นพื้น ดาวนี้เฉยๆ ดาวเยาจาเนี่ย มันยังไม่เจาะลึกผมว่าสักภาคมันต้องเจาะลึกบ้างละ ว่าสังคมมันเป็นยังไงทำไมมันถึงได้ออกล่าขนาดนี้ ให้ความสำคัญกับการล่า พี่น้องตัวเองพ่อแม่พี่น้องไม่สนใจ คลอดออกมาแล้วก็เพื่อเป็นนักล่าฝึกขึ้นเป็นนักล่าเลย ถ้าไม่ได้เรื่องก็ฆ่าทิ้ง อะไรอย่างเงี้ย มันอะไรจะขนาดนั้นน่าจะมีสักภาคมาเซต นะครับ ภาคนี้แตะไปนิดนึงละ ถ้าพูดว่า สนุกไหมหนังเรื่องนี้สนุกมาก เข้ากับ ผมว่ามันเข้ากับคนทั่วไปได้มากขึ้น แต่ก็ยังไม่ถึง ในรอบที่ผมดู คนดูประมาณ สิบกว่าคน นะ ผมดูหมู่บ้านโคกะโหลกต่อด้วย รอบทุ่มหนึ่ง คนดูเยอะกว่า Predator อีกเออ ผมชักไม่แน่ใจแล้วเฮ้ยเขาบอกว่าเฮ้ย Predator หมู่บ้านโคกะโหลกหนังไทยทำไมต้องมาชน Predator หนังแข็งๆใหญ่ๆด้วย ผมชักไม่แน่ใจแล้วว่ามันแข็งจริงหรือเปล่า หรือว่าโคกะโหลกมันจะแข็งกว่าหรือเปล่า เออเดี๋ยวผมจะ รีวิวโคกะโหลกด้วยนะ ผมตรงว่าเซอร์ไพรส์มากโคกะโหลก สำหรับ badland ผม ให้คะแนน ผมให้แปดเต็มสิบ ผมหักไปสองทำไม ผมว่า มัน เซ็ต ไอ้นี่มาซัดเวอร์เลยเก่งเวอร์ Android เสร็จแล้วมันง่อย ตอนจบ แต่ฉากจบมันเด่นอยู่นะแต่ว่ามันง่อยมัน มันน่าจะ ดูเดือดกว่านี้ น่าจะดูดีกว่านี้ ให้เห็นความเก่งกาจของ ให้มัน สู้ยากหน่อย แต่ไม่ใช่ว่ามันฉากแอคชั่นมันไม่ดีนะแอคชั่นดีทุกฉากเลย แค่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ตายง่ายไป นะ แล้วก็ตัวละครของ บัต นะตัวละครของบัตเนี่ย ผมว่ามันน่ารัก น่าจะมีบทบาทให้เยอะกว่านี้หน่อย มันออกมาในช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปเลย แล้วมองมาใกล้จบแค่นั้นเอง โอ้น่าจะเล่นกับ ทีมนี้อีกสักหน่อย นะ น่าเสียดายมาตัดไป นะครับ นอกนั้นโอเคเลย ดนตรีเนี่ยโอ้โหพี่น้อง มิน่าเขาถึงอยากให้เรามาดูหนังในโรง หนังเรื่องนี้ ใช้ซาวได้ คุ้มมาก ตูมตามอลังการงานสร้างนี่รู้สึกได้เลยสะเทือนในหูอ่ะ โอ้ถ้าดูแบบที่เขาบอกว่า ดูหนัง ไอแม็ก เครื่องเสียงหรืออะไรมันดีๆกว่านี้เจ๋งแน่ๆ นะ แต่สำหรับแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ แปดเต็มสิบจากฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิง ถ้าใครไปดูแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงไว้ด้วยสวัสดีครับ